แฮชแท็กสุกี้นันดาพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
ก็สิ่งที่วันนี้จะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ ก็เกี่ยวกับงานที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ BNK48 Christmas and Satchan Graduation Ceremony นั่นเองค่ะ ที่ Major รัชโยธินนะคะ ที่ Major Cineplex รัชโยธินโรงที่ 13 นะคะ ก็ซึ่งช่วงเวลางานแต่คนน่าจะอยากรู้เหมือนกัน ซึ่งก็คือ1ทุ่มเป็นต้นไปนะคะรายละเอียดการขายบัตรแล้วก็รายละเอียดของราคาบัตรนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งกัน อีเวนต์วันที่ 25 ธันวานะคะ เปิดขายบัตรที่แอป I am 48 นะคะ เปิดขายบัตรวันที่ 10 ธันวาตอนเที่ยงถึงวันที่ 24 ธันวาคมตอนเที่ยงนะคะ บัตรขาย 2 ราคาค่ะ ก็ราคาชั้น 1 นะคะ เป็น 1,480 บาทนะคะ ราคาชั้น 2 จะเป็น 1,000 บาท สิ่งที่จะได้รับใน 2 ราคานะคะ ก็ได้รับสิทธิ์จับฉลากรางวัลของขวัญจาก member 35 คนนะคะ ในช่วงของ Christmas Party ซึ่งกิจกรรม Christmas Party เนี่ย Satchan จะไม่ได้เข้าร่วมนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอน Satchan Graduation Ceremony ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้รูปสุ่มนะคะ 1 ใน 3 ของ Satchan เองนะคะ แล้วก็ รูปคละของ member 1 จาก 35 แบบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปิดงานก็จะได้ hi bye กับ Satchan ทุกที่นั่งค่ะ ใช่ ทุกที่นั่งเนี่ยได้รับสิทธิ์เราลุ้นจับฉลากได้รับของขวัญจาก member 35 คนแน่นอน แล้วก็ได้รับรูป 1 ใน 35 คนในธีมคริสต์มาสแล้วก็ 1 ใน 3 ของรูป Satchan graduation ceremony ค่ะ ใช่ แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่จะขายที่หน้างานนะคะณวันนั้นก็คือ Two Shot Satchan ในราคา 1,300 บาทนะคะ ก็จะได้ Two Shot Satchan พอรูปพร้อมข้อความขอบคุณจากตัวหนูเอง แล้วก็ Two Shot ก็จะเป็นกล้องของ แฟนคลับนะคะ สุ่มที่นั่งเหรอ ใช่ค่ะ เป็นระบบสุ่มที่นั่งก็จะระบบเหมือน theater ใช่ไหมนะ ใช่ ระบบเดียวกับ theater ค่ะสองราคาต่างกันแค่ใกล้ๆเลยใช่ไหม ราคา 1,480 บาทจะเป็นราคาชั้นหนึ่งก็จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่งทั้งหมด 1,000 บาทก็จะเป็นชั้นสองก็จะไกลหน่อยนึง ใช่ค่ะ มีกี่ที่นั่งบอกได้ไหม มีกี่ที่นั่ง <laughs> รวมๆประมาณ 600 ที่นั่งค่ะ ประมาณ 600 ที่นั่ง two shot จำกัดจำนวนไหมมีจำนวนจำกัดค่ะ ส่วนเวลาเริ่มงานเนี่ย เมื่อกี้หนูบอกไปว่าทุ่มหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวรอ official ประกาศอีกทีนึงว่าเวลาเริ่มงานสรุปจะเป็นกี่โมงอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ทางเพจ BNK48 ได้เลยหลังจากที่หนูไลฟ์จบนั่นเองหุยมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดู ก็คือโปสเตอร์ Satchan graduation ceremony บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เอาจริงๆหนูชอบมากนะ เพราะว่ามันสวยมาก เอ้ย โอเค ทุกคนพร้อมไหม ทุกคนพร้อมดูโปสเตอร์ไหมหนึ่งสองสาม นี่โปสเตอร์ของงาน Satchan graduation ceremony เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเต็มๆใน Facebook IG ทุกช่องทางของทาง BNK48 นะคะ แต่ว่า เอามาอวดก่อนว่าน่ารักมาก ขอบคุณครับ Two Shot คือต้องซื้อแยกใช่ค่ะ เป็นซื้อแยกหน้างานค่ะ ใช่ ส่วนกิจกรรมพวกกิจกรรม Two Shot หรือ Hi Bye ก็จะเป็นหลังที่หลังงาน Satchan Graduation Ceremony จบค่ะ มีอะไร spoil สักนิดสักหน่อยไหมก็ มีอะไร spoil อีกดีอะก็บอกเลยว่าเป็นงานที่ทุกคนมาแล้วรู้สึกว่าทุกคนคุ้มค่าบัตรแน่นอน เศร้าไหมงานนี้งานนี้ไม่เศร้า ไม่เศร้า ไม่เศร้าเลย ไม่เศร้าเลยไอ้พูดจริงๆไม่เศร้าเลย ไม่เศร้าเลย spoil แขกรับเชิญเหรอ น้องๆ gen 3 4 5ค่ะ <laughs> spoil ไหมน้องๆ gen 3 4 5ค่ะ แล้วก็มีอีก มีอีก มีไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนที่ชวนมา ก็เดี๋ยวรอลุ้น รอลุ้นเอาละกัน ใช่ คิดว่าหลาย ๆ คน คนที่แบบทุกคนคิดอาจจะมาก็ได้ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่เศร้าของเมมโนตารัวไม่ คือโชว์ส่วนใหญ่โชว์แบบโชว์ไม่เศร้าขนาดนั้นนะสำหรับหนูไม่ได้เศร้าขนาดนั้น แต่ว่าก็มีซีนซึ้งนิดหน่อย ใช่ ข้อมูลที่ทีมทุกคนอ่าฮะโอเค ตอนนี้ข้อมูลทีมก็คือจะมีเขียนทุ่มหนึ่งแล้วก็จะมีบางคนที่เห็นว่าเป็น6 โมงใช่ไหมเดี๋ยวเรามา recheck กันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยว final update ให้ทางหน้าเพจ BNK ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะมี final update final ของ final ของ final อีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวรออัปเดตกันนะคะ ใช่ นั่นแหละ แต่ว่าที่มาแจ้งก็คือวันที่เปิดขายบัตรแน่ๆนะคะ ก็คือวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะ เวลาเที่ยงตรง แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้ถึงวันที่ 23 ธันวาคม เวลาเที่ยงตรงเหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีที่โซเอาก่อนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เพราะว่า อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยคืองานนี้ไม่มีไลฟ์นะคะทุกคน อะไรนะ คุณไข่โป๊แล้วเหรอ อ๋อ ใช่ คุณไข่โป๊ คุณไข่ลงตาราง schedule แล้ว 25 ธันวาคุณไข่แปะดาวเสาร์ไว้ ไม่หรอกคุณไข่อาจจะแค่มาดูหรือเปล่า ใช่คนมาดูเฉยๆอย่างเดียวก็มี อ๋อ แต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นแล้วทุกคนรู้สึกว่าหุยกลัวกดบัตรไม่ทัน ที่มีทันแน่ๆเลยนะคะ คุณสามารถกดได้เลยภายในวันนี้ หรือพรุ่งนี้เลยคือ Two Shot นะคะ ที่จะมีในวันที่ 7 ที่ 8 ธันวาคมนี้นะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ก็ยังสามารถกดกันได้นะคะ มาหาหนูได้นะคะ Two Shot ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ มี 2 วันก็สามารถไปเลือกรอบได้เลย หนูสวยทุกวัน หนูสวยทุกรอบค่ะสำหรับบัตร Two Shot นะคะ ทุกคนยังสามารถ pre-order กันได้นะคะ ถึงวันพรุ่งนี้เวลา5ทุ่ม59นาทีนะคะ สามารถ pre ถึงพรุ่งนี้ก็สิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุยกลัวแบบกดบัตร ceremony ผ่านสิ่งนี้ซื้อทันค่ะ มาส่งท้ายซอยจอกัน Two Shot สุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็มีคิด prop เอยใดไว้ให้แล้วสำหรับเสื้อยืดวันเกิด เพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะใส่ชุดปีไหนมาเพราะหนูบอกนัดแค่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมานัดกันใส่เสื้อยืดวันเกิดกัน เดี๋ยวหนูขนไปทุกตัว <laughs> อันนี้พูดจริงด้วยนะ จะมีรุ่น 1 มาไหมนะ รอติดตามค่ะ มันก็จะมีบางคนที่แบบคนที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย จะเป็นไฟบังคับอะไรเงี้ยก็มี ก็มีคนนั้นแบบต้องว่างให้นะ เท่านั้นอะไรเงี้ยก็มี <laughs> แล้วก็อ๋อเรื่องราคาใช่ไหม1,480 บาท เพราะว่าเป็นรุ่น 1 แล้วก็เป็น BNK48 ก็เลยต้องมีเลข 48 แล้วก็เติมศูนย์ใหม่หนึ่งตัว ใช่ นี่คือแบบว่าสาเหตุที่ตั้งเป็นราคานี้ ใช่ แต่บอกเลยว่าใครที่ได้มาเนี่ยคุ้มราคาบัตรแน่นอน นี่พูดจริง ๆ จากใจ <laughs> โชว์ประมาณกี่เพลง spoil ได้ไหม พูดได้หรอ พูดได้หรอ ถ้าให้ spoil โชว์ประมาณกี่เพลง10บวกละกันอะ ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวโดน <laughs> ได้แค่นี้ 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 รอติดตาม รอติดตาม สองงานพร้อมกัน ใช่สองงานพร้อมกัน เอาจริงๆ แค่แบบ Satchan graduation ceremony ก็คือคุ้มแล้ว บัตรราคานี้บอกเลยคุ้มสุดๆ คุ้มเกิน อ๋อ อุ๊ย มีอีกอันนึง อันนี้เซอร์ไพรส์พี่ด้วย ทุกที่นั่งนะคะ จะได้รับ giveaway จาก Satchan ด้วยค่ะ ใช่ อันนี้หนูแบบตั้งใจทำจริง ๆ เลย ใช่กำลังรอมาส่งอยู่ ใช่ เป็น giveaway จาก Satchan ได้ทุกคน อันนี้เป็นของหนูเองของหนูเองของหนูเองที่แบบรู้สึกว่าเอออยากแบบให้ทุกคนแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยอะไรเงี้ย ใช่ แค่นี้ก็ได้ของกลับบ้านไปก็หลายอย่างอยู่นะ ถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้แบบของขวัญจาก member ก็จะมีรูป1ใน35 1ใน3แล้วก็ giveaway จากหนูมี3ชิ้นละ แล้วก็ถ่ายบายกับ Satchan หรอ ก็สำหรับงาน Christmas Party ก็เรียกว่าไงดี ก็ทุกคนก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของน้องๆ รุ่นใหม่ๆ ก็ฝากติดตามน้องๆกันด้วย ใช่ ฝากติดตามอัปเดตอื่นใดในเพจ Official ของ BNK48 ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรอีกเดี๋ยวจะจังอัปเดตให้ในหลาย ๆ ช่องทางให้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ ไว้เจอกันนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am 48 Application.